อัปเดตเทรน TikTok เพิ่มยอดวิวให้กับคลิปของเราง่ายๆนะครับผมทำยังไงแล้วก็ค้นหายังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋โอมาแชร์วิธีให้ดูครับผม โอเคครับผมก็กลับมาพบกับตี๋โอนะครับผมในช่อง ตี๋โอ TikTokBiz นะครับผมช่องที่อยากจะทำให้ทุกคนนะครับผมมียอดวิวเยอะๆนะครับมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับมาแชร์วิธีต่างๆนะครับจากประสบการณ์การทำ TikTok นะครับผมจนมีผู้ติดตาม 2 ล้านคนใน TikTok นะครับอ่ะวันนี้นะครับตี๋โอเนี่ยมีเรื่องที่จะมาแชร์ทุกคนได้ฟังเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าเราจะใส่แฮชแท็กยังไงนะครับหรือเลือกดูแฮชแท็กในกระแสยังไงได้บ้างนะครับผมเราดูเสร็จปุ๊บแล้วเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการมาทำคลิปต่างๆนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับขอพูดถึงเรื่องของแฮชแท็กนะครับผมมันช่วยทำให้เรามียอดวิวได้สูงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมแน่นอนครับแฮชแท็กเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่จะทำให้คนเข้ามาดูคลิปเราได้มากขึ้นนะครับเหมือนเป็นประตูด่านแรกๆนะครับที่ทำให้คนเห็นคลิปของเรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปดังๆนะครับผมที่เขาทำออกมาแล้วมียอดวิวเยอะๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะใส่แฮชแท็กบางอย่างนะครับผมซึ่งถ้าเราใส่แฮชแท็กตามที่คลิปนั้นใส่นะครับเราก็มีโอกาสได้รับการมองเห็นจากคนที่เข้ามา search จากในแฮชแท็กนั้นได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นมีเทศกาลวาเลนไทน์นะครับโอ้เรามีคลิปหนึ่งนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับความรักนะครับผมพอทำคลิปเกี่ยวกับความรักเสร็จปุ๊บแล้วเขาใส่แฮชแท็กวาเลนไทน์นี้รักจังอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับความรักพอดีนะครับเราก็เอาแฮชแท็กวาเลนไทน์นี้รักจังนะครับมาใส่ในคลิปของเราด้วยเนี่ยมีโอกาสนะครับที่คนดูในคลิปที่มียอดวิวเยอะๆนะครับเขาอยากรู้ว่าใครทำคลิปเกี่ยวกับวาเลนไทน์รักจังบ้างพอแตะปุ๊บมีโอกาสที่ยอดวิวของเรานะครับหรือคลิปของเราเนี่ยจะได้รับการค้นพบและทำให้ยอดวิวมีมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าวิธีง่ายๆนะครับในการค้นหาช่วงนี้ว่ามีกระแสคลิปอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ยากเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้ไปที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับผมนี่แล้วก็ไปที่หน้าค้นพบนะครับผมเราก็ไปดูได้เลยครับว่าช่วงนี้มีกระแสอะไรบ้างนะครับผมอย่างนี้นะฮะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย มีวาเลนแฮชแท็กเนี่ยวาเลนไทน์2021 นะครับผมมียอดวิวกว่า 19.9 ล้านวิวนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากหาแฮชแท็กอะไรน่าสนใจให้เราแตะไปตรงค้นพบได้เลยนะครับจะเจอกับแฮชแท็กเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าเราอยากมีผู้ติดตามหรือมียอดวิวเยอะๆเนี่ยลองดูนะครับว่าคนสนใจแฮชแท็กไหนมากเป็นพิเศษนะครับผมอย่างเช่นความรักในเกมเนี่ยก็มี ยอดวิวกว่า214 ล้านวิวนะครับผมเนี่ยหรือว่า360 องศา HK Food Moment เนี่ยคนเล่นกว่า 2.6 พันล้านนะครับผมถ้าเราทำคลิปนี้นะครับแล้วใส่แฮชแท็กนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ได้รับการดูมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังมีในส่วนของแฮชแท็กไฮไลท์นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแฮชแท็กไหนบ้างที่ TikTok เนี่ยเขากำลังผลักดันอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นแฮชแท็กที่ TikTok เนี่ยแนะนำให้ทุกคนลองทำดูนะครับอย่างเช่นสะดวกแบบนี้นะแฮชแท็กสะดวกแบบนี้นะครับหรือว่าแฮชแท็กความรักในเกมแบบนี้ถ้าเราลองทำดูตรงนี้อาจจะมียอดวิวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอย่าลืมครับว่าแค่ยอดวิวเพิ่มมา100วิวนะครับจากการทำตามแคมเปญในแฮชแท็กเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสให้คนดูได้มากขึ้นแล้วนะครับผมยิ่งถ้ามี100วิวนั้นแล้วเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคลิปเรามาคอมเมนต์คลิปเรานะครับผมมันทำให้ตัวอัลกอริทึมเนี่ยขยายวงให้กับยอดวิวเราได้มากขึ้นด้วยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตี๋โอขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเราควรจะทำคลิปให้ตรงกับแฮชแท็กนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับความรักและเราไปใส่แฮชแท็กเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเต้นวิธีการเต้นซึ่งในคลิปของเราไม่มีสอนเกี่ยวกับการเต้นเลยตรงนี้เนี่ยอยากจะเตือนทุกคนว่าไม่ควรทำแบบนี้นะครับผมเพราะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยจากแฮชแท็กแล้วปรากฏว่าคลิปเราไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยมันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าไม่โอเคกับคลิปเราแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่กดไลค์ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับผมรวมไปถึงเขาอาจจะไปบอกเพื่อนว่าเออคลิปนี้มันไม่ work หรอกช่องนี้มันไม่ work หรอกนะครับผมอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับตี๋โอมาแชร์ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการใส่แฮชแท็กแล้วก็มีวิธียังไงนะครับในการค้นหาแฮชแท็กที่น่าสนใจและก็เป็นกระแสนะครับผมน่าจะทำให้ทุกคนมียอดวิวมากขึ้นครับอย่าลืมนะครับผมว่าตี๋โอมีเทคนิคแบบนี้นะครับมาให้ทุกคนเรื่อยๆนะครับในช่องของ teeo TikTokBiz นะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกด See First ไว้ให้ด้วยละกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็มียอดวิวเยอะๆใน TikTok นะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ